ห้องข่าวคนลูกทุ่งนะคะ มาพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่าในวงการลูกทุ่งช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับพี่น้ำผึ้งพรพเยานะคะ พี่สาวที่น่ารักของเราเนี่ยแหละ ก็คือมันมีอยู่ว่า ช่วงนี้ก็จะมีข่าวซุบซิบกันหนาหูเลยนะคะ ว่าพี่น้ำผึ้งพรพเยาได้รับพิษแห่งการทำศัลยกรรม จึงต้องมีรูปหน้าที่เปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ต้องขอ มาแก้ข่าวให้พี่น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าเตยได้เห็นกับตานะคะ แล้วก็พี่น้ำผึ้งส่งข้อมูลต่างๆ ส่งภาพให้ดู ตัวพี่น้ำผึ้งเองเนี่ยที่เกิดเกิดเกี่ยวกับใบหน้าของพี่น้ำผึ้งก็คือพี่น้ำผึ้งแพ้กุ้งนะคะ แล้วมีการไปรับประทานอาหารที่เกี่ยวกับกุ้งโดยไม่รู้ตัว พอรับประทานไปแล้วก็เกิดอาการลามแล้วก็แพ้ จึงทำให้มีการอุดตันทาง เส้นที่เกี่ยวกับเส้นเส้นประสาทแล้วก็ทางต่อมต่างๆที่อยู่ในบริเวณใบหน้า คุณหมอจึงต้องทำการดูด ออกกระทะอย่าง ฉับไว เพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดการลามนะคะ พี่น้ำผึ้งช่วงนี้ก็เลยจะพักรักษาตัวอยู่ แล้วก็ถ้าเห็นอยู่ที่งานก็อาจจะต้องมีการแต่งหน้าเพื่อกลบรอยต่างๆที่คุณหมอได้รักษาเบื้องต้นไว้นะคะ ตอนนี้พี่น้ำผึ้งก็ต้องรักษาตัวอยู่เรื่อยๆค่ะ ตามที่คุณหมอนัด ยังไงเป็นกำลังใจให้พี่น้ำผึ้งพรพเยาด้วยนะคะ หายป่วยไวๆนะ